เครื่องมือไฟฟ้าที่ควรมีติดบ้านไว้มีอะไรบ้าง มัลติมิเตอร์ คีมปอกสายไฟ ไขควงทดสอบไฟฟ้า คีมตัดสายไฟ เทปพันสายไฟ คีมล็อก ไฟฉาย ปลั๊กพ่วง แต่จะมีอยู่เครื่องมืออันนึงที่สำคัญที่สุดที่ควรมีไว้ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ามันคืออะไร ไหนลองเดากันดูสิ สาม สอง หนึ่ง ที่ถูกต้องก็คือ ไขควงทดสอบไฟฟ้านั่นเอง ในบรรดาเครื่องมือทางไฟฟ้าทั้งหมดที่แนะนำมา ถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุด เนื่องจากมันช่วยให้คุณตรวจสอบว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในระบบหรือไม่ ก่อนที่จะทำงานซ่อมหรือต่อสายไฟ ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการป้องกันอุบัติเหตุและการถูกไฟฟ้าช็อต การตรวจสอบระบบไฟฟ้าก่อนทำงานจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการทำงานกับไฟฟ้านะครับ